สบายดีพี่น้องมาหอดเทือนน่ะก็หิวเข่าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวน้ำกันเด้อ ทำยางไว้เบิ่งแม่บ่เห็นสุดหัวสุดหางอยู่บ่ ยางเบิ่งกล้องแม่เห็นสุดหัวอยู่บ่
อืม
อ่าสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคนเด้อถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนก็มาหอดเพื่อนทั้งซานแล้วก็ดีใจหลาย เห็นลูกลูกเห็ดปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ เครื่องปลูกก็งามเขียว ดีใจพี่น้องเดินบ้านแปลน สะอาดสะอ้าง ผู้เฒ่าเนาะคันเห็นแบบนี้แล้วดีใจเลยภูมิใจปลื้มแล้วแหละมาเห็นแบบนี้นะ ในคิดผู้เฒ่าเนาะเห็นลูกเห็นเต้าเห็นนั่นเห็นนี่บ่ได้นิ่งเซยนะ แม่มอนก็ดีใจเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันข้าวกับแหนมสื่อมาจากมุกพุละ แหนมกับหมูยอ มามากินน้ำกันหิวข้าวนะแซ่บ มากะ ถ่ารถโดนโดนเพราะว่า มันบ่ทันหอดชั่วโมงเพิ่นออกเนาะเพิ่นก็ยังบ่ออก ก็เลยนั่งรออยู่หั่นแหละ ก็ให้ทะเพชรเมื่อก่อน บ่ได้ให้ถ่าแม่ก็ขึ้นรถมา แหนมเนี่ยก็ไปซื้อเอาบอนเพิ่นเฮ็ดโลดมันถือ ห่อละเศร้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ยอเนี่ยก็เศร้าบาทแหนมก็เศร้าบาทไปซื้อเอาหม่องเพิ่นเฮ็ดเลย นะกินน้ำกันเด้อถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่มอนหากำลังใจมาตลอดเนาะแม่มอนก็ปลื้มใจได้อ่านเบิ่งคอมเมนต์ลูกหลานคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆให้ แม่มอนก็ดีใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮา ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเออมากินข้าวเพิ่นกำลังมาฮอด
ฮะ
เอื้อจะกำลังมาฮอด <laughs> มากินข้าวนี่มามา
เอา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 เลยเลยเลยหากำลังฮอดนี่
เออว่าสิโทรบอกกันนั่งดอนจะได้ว่าสิโทรบอกเมียโตว่าฮอดเฮือนเด้อให้โตมาเอา
อ๋อ
ดอนโทรบอกว่า
บ่ได้
มาสบายดีพี่น้องแน่สิแนะนำให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็น
โอ้สบายดีบ่เพิ่น
อืมอืม
เออว้าเด้อ
มากินข้าวน้ำเอื้อยล่ะ
เจ้าเจ้า
อืมสบายดีเพิ่นนั่งลง
จ้าสบายดี
อ่ะกินนี่
กินข้าวน้ำกันเด้อ
พอเพิ่นเด้ออันนี้ผัวอันแม่ดอนเด้อพี่น้องเด้อผัวแม่ดอนพอเพิ่นเพิ่นมาเอาของฝากเด้อไปเอาของฝากให้
นั่นละ เอาของฝากของต้อน
เมียเพิ่นซื้ออันนี้มาให้
ฝากมาให้ น้ำเอื้อย มาพบพอดีเพิ่นกินข้าวกันเลย <laughs> พอดีเลยกินข้าวน้ำเพิ่น
เพิ่นซื้อแหนมกับหมูยอ
เนาะ
กับกาแฟให้นี่ผางมันน้ำเอื้อยนี่
เออ อืม
เอา <laughs> ไม่โดนค่ะกินข้าวล่ะกินข้าวกินน้ำเอื้อยเป็นหมูเอื้อยเนี่ย
ขอบใจขอบใจขอบใจเมื่อยละลาย เจ้าเจ้าเจ้า อ่ากินกินกิน
กินกินกิน
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวเหมือนกัน นี่แหละเพราะว่าไม่โดนนะ เพิ่นก็อยู่บ้าน บางเทื่อเพิ่นก็ไปหาลูกคนกรุงเทพคือกัน เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเพิ่นก็หากันมาจากกรุงเทพข้าวเย็นได้ละบ่ได้อุ่นยังบ่ได้อุ่น
อุ่นหรือยัง
อืม กิน หิวข้าวแห้ง
มันก็มาฮอด
มาก็มาฮอด
อืม
ยังสิไปเฮือนนางอ้นอีกนี่
โอ้
เอาขนมไปให้ร้าน
อืม
กับไก่นางอ้นเพิ่นสั่งซื้อไก่
อืม อืม
ไก่ เอฟ ซี หยังแค่หยังน่ะบ่รู้เป็นเว้าดอก
อืม
แล้วก็ขนมไปให้ลูกชายเพิ่น
อืม
กินเด้อแกะกินเด้อ
อืมอืมแซ่บเนาะ อืมแซ่บ
ไปซื้อเอาบอลพวกเจ้าเฮ็ดเลยได้เนี่ย
โอ้ยลูกบอลเขาเจ้าเฮ็ดแหนมนี่บ่
อืม อืมอืม
อืม
อยู่บขสเพิ่นจะขายห่อหนึ่งเก้าห้าบาท อยู่บนบขสน่ะแพงถ้าไปซื้ออยู่บนเพิ่นเฮ็ดน่ะเก้าบาท
เอาก็กินห้าบาท
อืมกินห้าบาท
ค่ารถค่าล่างค่านั้นเขาเด้เขาก็กินแพง
อืม อืม
ของค่าของขายก็กินเล็กๆน้อยๆแหล้ว
อืมไม่ละ
กันว่าบ่มีกำไรที่ไปได้เป็น ค่าน้ำมูกน้ำมัน ของแพง
เห็นเจ้าไปขุดกระปูขุดอะไรเท่ามีเท่าจ้ะ
<laughs>
อยากกินอยากเท่าเลย
อาจารย์ไปเอาดอกเขากระถาแล้วก็ทุเทียงก็ไปหาเลาะกบเลาะเขียดก็ไป
อืม ได้บอกกบ
หึบ่ได้
กระปูได้อยู่
ได้กับผู้สี่ตัว
โอ้ยมันอึดจะบอกกระปูนะ
เดี๋ยวไอ้ไปนี่สิดอก แล้วก็เลยไปเอาเท้าหนางออกมาแล้วก็เอาเท้าแล้วก็พอดีเลยครับมาไปกลับบ้านครับยามเที่ยง
แล้วกระปูสีเดิม ลาบได้เท่าฮะ
ยัง
น้อยแซ่บไปลาบเท่าใส่หมกตัวหมกเขือหมกแข้ง
มันยังบ่มีหยังใส่เลยเดี๋ยวนี้
ใส่หอย ปนกระปูใส่ก็ได้
กระปูนะ
อืม
มีบ่ถั่วในนี่นะบ่ได้ซื้อไว้บ่
แบบนี้แล้วเรื่อยไปอยู่เฮือนไม่ใช่มีอย่าง
ตลาดมันสิค่ำก่อน
อืม
เลยสิแวะไปซื้อมะเขือกับมะเขือแข้งใส่
ตลาดนิคอนเด้
จากเลยบ่ได้
ตลาดนิคอนนี่แคมทางของเสือมีก็มีแล้วก็
นั่นนี่ได้
แล้วก็ห้านอันนั่งหนูอยู่ข้างเมืองนี่กลายไปหันอยู่บนทางแบงหัน
โอ
แล้วขายมี
้ โอ้โอ้แม่นแม่นแม่น มันจะได้กลับก็ได้เอ่ยบัดนี้
เขาขายอยู่
ญาติเขาคุย
อืมใช่คำอ่ะ
เอออืมอืมพอเข้าใจได้
อืมใช่ใช่ละ อืมอืมเมื่อซะ
อืม
อยู่บ้านสนามไซ
กลับก่อนบัดนี้
บ้านเดียวกันกับ โผกานานั่นแหละ พี่น้องเดียวกัน มีหลายบ่เท่าบ่โตเอาฮะ
หลาย
โอ้ยมาให้เอื้อยลาบแหน่คันหลายน่ะมื้อหน้า
เออ ท่านมื้ออื่นเขาบ่ได้อยู่เลย เขาสิไปผู้
โตสิไปไส
เมืองไซบัวทองผู้
ฮะ
มื้ออื่นเขาสิไปเมืองไซบัวทอง
เออ
ท่าแขกผู้ไปเวียกก่อน
โอ้ เออเออ ไปก็ไปไปเวียกไปงาน
เฮามาเฮามาก่อนเด้อ เอาเมื่อไรเฮิน
ไป
เออเมื่อก่อนแล้วพาปักโศกอยู่เฮือนน่ะ
เมื่อซะละ
เฮามาแต่พุ่นก่อนเขาสิมามาให้
ไปกี้ก็อยู่เฮือนใกล้กันอยู่นี่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเฮือนนั่นแม่ดอนกับพ่อเพิ่นอยู่นี่แจ้นี่อยู่บ้านเดียวกัน หักแพงกันบางทีแม่น้องก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องนะอืม เพื่อนแม่มอนอยู่นี่เพื่อนแม่ดอนอยู่หันอยู่แจ้นั่น อยากไปหันไปนี่กับผากคนนั่นแหละเลี้ยงนางอ้นนางมนนะผากแม่ดอนนั่นแหละเลี้ยงนะ ลุงหลานเอาหลานเพิ่นก็ได้ลูกน้อยคือกันแม่มอนก็มีลูกน้อยคือกัน แม่ดอนก็ได้ลูกหลายเจ็ดคนลูกแม่ดอนนะ แม่มอนนี่หกคน <laughs> นี่จะถูกลูกนก หักแพงกันบริป้าด้วยถิ่นไม่ยังก็หอดถึงกัน ทำน้องทิ้งๆเลย หิวข้าว แซ่บๆแหนม เจ้านี่เฮ็ดแซ่บน้องมันไปพาไปซื้อ ทำเนี่ยสิมือเฮือนนางอ้นอีก ใหญ่เลย พอกินได้สาบาท สาบาทพอกินใหญ่ หมูหยอก็แซ่บแซ่บ คือยางละร้อย แหนมร้อยหนึ่งหมูหยอร้อยหนึ่ง มื้อนี้อากาศร้อนนะพี่น้องบ่มีลมสักงัดติ่งเลย ใบไม้ก็บ่ติง ร้อนมื้อนี้ร้อนอีหลี แดดแดด อาคลิปนี้กับแม่มอนไปก็เด้อพี่น้องเด้อค่ะกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย